ผู้ว่าราชการจังหวัดตากวางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ที่ห้องประชุมตากสินมหาราชชั้น หก อาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธี วางพวงมาลาถวายราชสักการะ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาลิสาพิรมรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ประธานแม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดตาก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คณะผู้บริหาร แพทย์ พยาบาลและนักศึกษาแพทย์ เข้าร่วมในพิธี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กล่าวถวายสดุดีเนื่องในวันมหิดล ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ที่ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติ ในฐานะพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และพระมารดาแห่งการสาธารณสุขไทย ทรงพัฒนาการเรียนการสอน การผลิตแพทย์อันเป็นการวางรากฐานแก่วงการแพทย์ และการสาธารณสุขของไทย ให้เจริญก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศมาโดยตลอด นอกจากนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากยังได้แสดงความยินดี ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รับรางวัล เอ็น ซี ดี Clinic Plus Award รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ ประเภท โรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีผลงานด้านการจัดการโรคไม่ติดต่ออย่างมีประสิทธิภาพ ระดับประเทศ และมอบรางวัล ซื่อสัตย์สามัคคีมีน้ำใจ ให้แก่นิสิตแพทย์ที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมจำนวน ห้ารายอีกด้วย